ล่าสุดวายุรอทานผลไม้แม่ๆจนไม่ไหวนะคะ รอไม่ไหวจนเอาดินขึ้นมาโยนใส่หัวใส่หลังเต็มเลยนะคะ โอ้โห สงสัยเตรียมปลูกผลไม้ไว้กินบนหลังเองแล้วนะคะ เจ้าวายุ พรวนดินขึ้นไปไว้บนหลังบนหัวเต็มเลย โยกเก่งมากๆนะคะ เจ้าเด็กน้อยของเรานะคะ วายุสวัสดีเป็นไหม ไม่มีของกินจะทำให้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูโยกหัวใหญ่เลยนะคะ โอ้โห จากเจ้าหนุ่มผมแดงผมยาวนะคะ มีแต่ดินเลยตอนนี้ มีแต่ดินพรวนขึ้นอยู่บนหัวใหญ่เลย เต็มหลังเต็มหัวไปหมดเลยนะคะ วันนี้นอนกลางวันไป2รอบเลยนะคะ ก็เลยโยกเก่งทั้งวันเลย ดูเจ้าเด็กนะคะ แม่ๆสังเกตที่ลิ้นนะคะ หิวผลไม้มากเลย ดูแลบลิ้นใหญ่เลยนะคะ แลบลิ้นใหญ่เลย เจ้าเด็กน้อย ผมยังไม่ได้ทานผลไม้สักตะกร้าเลยครับ เอ้ย เสียงคุณน้านะคะ เสียงคุณน้า
เจ้าวายุก็ ร้องขออาหารนะครับ
คุณน้านี่ชูงวงขออาหารแล้วนะคะ คุณน้าเองก็โยกไม่ยอมแพ้หลานเลยนะคะ สองน้าหลานไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ